สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับผม สวัสดีทุกๆคนจริงๆนะครับ สวัสดีชาว Seven Knights 2 กันนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ใน Seven Knights 2 กันเหมือนเดิมครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยคอนเทนต์ที่ผมจะมาทำนั่นก็คือคอนเทนต์ Guild War นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับใครที่อาจจะเป็นมือใหม่ อาจจะยังไม่รู้ว่าระบบ Guild War เนี่ยเล่นยังไง ต้องเล่นยังไงอะไรยังไงเนี่ยมาฟังผมอธิบายได้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าผมก็พอมีความรู้คร่าวๆเกี่ยวกับวิธีการต่อสู้ใน Guild War เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยกิลผมเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ารอบนี้เดือดมากๆครับเพราะว่ากิลผมเนี่ยกิล XLaws เนี่ยตอนนี้เจอกับกิลที่เรียกได้ว่าอันดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะคือบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับกิลนี้ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะเรากดไปที่อันดับนะครับจากนั้นเรากดไปที่กิลนะจะสังเกตได้ว่ากิลที่อยู่อันดับหนึ่งนะครับไม่ใช่กิลผมนะถึงคะแนนของกิลผมเนี่ยจะอยู่อันดับหนึ่งแต่ว่ากิลที่พลังสูงที่สุดพลังสูงที่สุดหมายความว่าอะไรพลังสูงที่สุดหมายความว่าคือทั้งกิลเลยนะฮะคือพลังรวมมากกว่ากิลผมถึง 600,000นะฮะตอนนี้ใช่ครับกิลผมเนี่ยเจอกับกิลที่ชื่อว่า CHARMY นั่นเอง ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าสัตว์แดงบวกเยอะมากจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมดูพลัง2ล้านนี่คือ2ล้านกันเป็นว่าเล่นอ่ะโคตรโหดอ่ะ คือถ้าเกิดพลัง2ล้านหมายความว่าไงครับคุณผู้ชมหมายความว่าเขามีเซอินแน่นอนนะ <laughs> โอเคตอนนี้เนี่ยกิลผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าสถานการณ์ในการต่อสู้กิลผมกับกิลเขาเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผมเข้าสู่สนามรบเลยผมเนี่ยใช้ไป2ดาบละเหลือดาบหลักนะฮะดาบหลักก็คือไม้หนึ่งเป็นไม้ที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะเอาไว้ PVP นั่นเองยังเหลืออยู่นะครับโอเคครับมาดูสถานการณ์ตอนนี้ครับสถานการณ์ภาพรวมเนี่ยกิวผมนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่54ดาบครับฝั่งนั้นเนี่ยเหลืออยู่42ดาบเดี๋ยวผมจะอธิบายให้น้องๆที่แบบอาจจะไม่เคยตี Guild War ฟังนะครับผมให้แบบเข้าใจง่ายๆนะว่าคะแนนเนี่ยเราจะเก็บยังไงนั่นก็คือเราต้องจัดการคนที่อยู่ตามรั้วก่อนก็คือการ PVP จะเป็นอย่างนี้นะน้องๆลองนึกภาพตามก็คืออย่างแรกเนี่ยเราต้องจัดการรั้วก่อนรั้วเนี่ยจะมีทั้งหมด3อันนะครับผมก็จะมี1เห็นไหมเนี่ยตรงที่เมาส์ผมเลยแล้วก็2แล้วก็3การที่เราจะเข้าไปชั้นในได้นะครับผมเราต้องพังรั้วอย่างน้อย2อันก่อนนะครับนี่ครับก็คือเราต้องพังรั้วอย่างน้อย2อันก่อนเราถึงจะเข้าไปข้างในได้พอเราเนี่ยได้เข้าไปข้างในได้ปุ๊บมันจะเป็นปราสาทละปราสาทหรือว่าหอคอยนะฮะก็คือเราต้องพังอันไหนอันนึงนะครับผมเราต้องพังหอคอยอันไหนอันนึงเพื่อที่เราจะเข้าไปตีแบบพระราชาให้ได้นะครับผมก่อนที่เราจะไปตีหัวบ้านใช่ไหมก็คือแต่ละรั้วเนี่ยก็จะมีสมาชิกอยู่ในรั้วนั้นใช่ไหมครับผมเราก็ต้องจัดการสมาชิกให้หมดเลยนะฮะแล้วก็ตีหัวรั้วพอเราตีหัวรั้วเสร็จรั้วนั้นถึงจะแตกนะครับผมถ้าเกิดเราตีหัวรั้วแบบบ้านนี้ไม่ได้เนี่ยหัวรั้วมันก็จะไม่แตกนะฮะโอเคครับดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยแต้มของกิลผมอยู่ที่
Okay.
5,400 นะครับผมมี54ดาบฝั่งนั้น CHARMY เนี่ยมี 4,900 ครับคะแนนเขามากกว่านะ แต่ว่าก็แลกมาด้วยเขาเนี่ยเสียดาบไปเยอะกว่าเรานะฮะซึ่งต้องบอกนะครับว่ากิลผมเนี่ยเขาเล่นกันค่อนข้างเป็นระบบเลยนะว่าแบบใครจะตีใครก่อนอะไรยังไงเนี่ยเขามีตารางแบบ Excel ไว้แบบอย่างดีเลยนะคำนวณเอาไว้ว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่เราควรที่จะไปจับคู่กับใครอะไรยังไงใช่ไหมมาดูก่อนนะครับคือปัญหานะฮะก่อนที่เราจะไปบุกเข้าได้เนี่ยเราต้องมาผ่านรั้วก่อนซึ่งรั้วเขาแข็งมากๆนะครับดูอย่างคนนี้ครับพลัง 220,000 นี่ไม่ใช่น้อยๆนะก็คือเราต้องฆ่าพวกเขาให้หมดก่อนเราถึงจะตีหัวรั้วได้ผมคิดว่าเขาจัดค่อนข้างฉลาดนะคือเอาคนพลังแบบเยอะๆมาอัดไว้ก่อนแล้วก็หัวรั้วเนี่ยก็แบบพลังกลางๆไม่ถึงกับสูงมากแต่ว่าก็ถือว่าสูงอยู่นะครับคือตอนแรกอ่ะคือผมตกใจมากเลยนะก็คือคนที่พลัง 220,000 เนี่ยเขาโดนคนในกิลผมแบบตีแบบครั้งเดียวแตกคือผมแบบตกใจมากแบบเฮ้ย 220,000 นี่คือตัวเลขสูงมากนะแต่โดนครั้งเดียวแตกผมจะลองเปิด replay ให้คุณผู้ชมดูครับนี่ครับคุณลิลลี่โอเว่นนะฮะไปซัดเลยไม้แรกครับผมมาดูกันครับว่าความแรงของคุณลิลลี่โอเว่นเนี่ยจะขนาดไหน นี่ครับฝั่งนี้ฮะ แทงไม่มีครับผมใช้เซอินยืนหน้าครับเซอินโดดข้างหลังปุ๊บระเบิดปั้งโคตรแรงอ่ะดูดิ คือแบบโหโคตรแรงเลยเซอิน พอผมเห็นปุ๊บแล้วผมโคตรอยากได้เลยเซอิน นี่คือการต่อสู้กันระหว่างสัตว์แดงบวกนะฮะคือแบบชนกันเลยสัตว์แดงบวก โนบิโคยเรียบร้อยครับฝั่งนี้คือไม่ตายสักตัว
まだよ。
คือแบบเอาไม้หนึ่งซัดกันไปเลยนะแบบวัดกันไปเลย
私の力はこの程度じゃないわ。
เพราะว่ารั้วเขาค่อนข้างแข็งนะก็ต้องแบบจ่ายสัตว์แดงบวกไปเลยนะต้องจ่ายแบบอะไรที่คุ้มค่าออกไปถึงจะคุ้มเนาะดูดิเซอินครับหมิงทำ damage 45% นี่ไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลยแล้วก็ที่มีปัญหานะฮะที่เราแบบบุกยากๆก็จะมีตรงเมื่อกี้ครับที่เขาเป็นสัตว์แดงบวกแล้วก็ซิมมี่นี่ก็เป็นสัตว์แดงบวกเหมือนกันนะฮะจะเปิดให้ดูนะฮะทีมผมก็สามารถจัดการได้นะแต่ว่าเราต้องจ่ายแบบคนที่มีค่าพลังสูงๆไปเหมือนกันนะครับถึงจะตีเข้าท่านหนูนะเป็นคนจัดการซิมมี่นะฮะผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะ มีคารินด้วยนะฝั่งนี้ ฝั่งนั้นนี่ดูมีรูครับฝั่งเราก็ต้องจ่ายรูไปเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า คือฝั่งนั้นเขาสัตว์แดงบวกไงมันก็ต้องแบบจ่ายอะไรที่คุ้มค่ากันออกไปครับผมดูดิดูการต่อสู้ของสัตว์แดงบวก โอ้โหอะไรจะถึกอะไรกันขนาดนั้นครับผมคุณผู้ชม มาดูคารินครับคารินค่อนข้างฟรีนะ ดูดิ ดูเลือด เลือดกันแทบไม่ลดอ่ะโอ้ยสวยครับฝั่งนั้นติดเดทตายไปแล้วฮะ คือวัดกันที่การติดเดทเลยนะถ้าเกิดเจอสัตว์เลี้ยงแบบนี้ด้วยกันอุ้ยโดนฮุกมาครับ โดนฮุกมาแล้วยังไงครับติดสตัน2ตัวเลยครับซีซีถือว่าแน่นนะ ยังไง โอ้โห ฝั่งนั้นแต่ฝั่งนั้นเขาไม่มีอันนี้นะเขาไม่มีเกิดอ่ะสวยครับฝั่งนั้นตายไป2ดูดิคือต้องจ่ายแบบให้คุ้มค่าที่สุด โอ้โหแต่คุณหนูนี่เก่งนะ ผมว่าทีมเขาแบบ line up ค่อนข้างโหดเลยอะ คือเลือดดูเลือดดิเลือดแทบไม่ลดเลยแบบบ้าบอ บ้าบอคอแตก คือถ้าเกิดเราเจอทีมถึกเนี่ยใช้คารินมาตอบโต้เนี่ยผมว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีเลยนะ ดูดิ เผลอๆเนี่ย ทำอะไรไม่ได้แล้วอะฝั่งนั้นอะ โอ้โหติดน็อกดาวน์ลงไปแล้วติด fear อีกไหม ถึกก็จริงนะคือวาลเดอร์เขาถึกก็จริงแต่ว่าเท่านั้นนะเพราะว่าน่าจะพลิกสถานการณ์ไม่ได้ โอ้โห นี่นะฮะคือทีมผมเนี่ยต้องจ่ายสัตว์แดงบวกไปเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะแบบได้อะไรที่คุ้มค่าออกไป แต่ก็ถือว่าเราจ่ายแพงนะ ถือว่าเราจ่ายแพงพอสมควรเลย ดูสู้ดิ ดูสู้ดิวันนี้จะจบหรือเปล่า วันนี้จะจบหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมโอ้โห แต่ก็ต้องจ่ายทีมหลักอะเนาะ โอ้โหดูรูผมอยากได้รูมากเลยนะ meta นี้คือเก่งมากอะรูอะคือต้องบอกไว้เลยนะครับว่ากิลผมเนี่ยได้คุยกันแล้วนะครับว่าอาจจะแพ้นะฮะเพราะว่าเวลาที่เราจะผ่านรั้วอะไรไปได้แต่ละรั้วนี่คือดูดิคืออย่างรั้วเนี่ยกันไป6ครั้ง การที่เราจะแบบตีหัวรั้วแตกได้แต่ละรั้วคือค่อนข้างเหนื่อยมากๆนะฮะทีมผมเลยคุยกันว่าแผนการจะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือบุกเข้าไปทะลวงใช่ไหมแล้วก็ไปเก็บข้างในให้หมดเลยนะเห็นไหมจะสังเกตได้ว่าจะเหลือแค่หัวกิวฝั่งนั้นนะครับที่กิวผมยังไม่ตีนะฮะแล้วก็ที่หัวปราสาทกิวผมยังไม่ตีเนี่ยเพราะว่ากิวผมได้คุยกันเพราะว่ารั้วเขาค่อนข้างแข็งมากๆนะฮะมีสัตว์แดงบวกแบบไม่รู้กี่ตัวค่อนข้างแข็งมากๆก็เลยเข้าไปและตีแค่นี้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเหรียญจะไม่พอบุกอีกรอบแน่นอนคือเหรียญเนี่ยแต่ละกิลจะได้มาฝั่งละ90เหรียญนะครับผม90เหรียญก็คือเรามีคนละ3เหรียญใช่ไหม30คนก็รวมกันเป็น90นะมีคนละ30กิวผมเนี่ยจะเก็บไว้แค่นี้ก่อนแต่ส่วนมากเนี่ยกิวผมก็จะเก็บไม้หนึ่งเอาไว้ด้วยนะเอาไว้ถมรอบ2นั่นเองนะฮะอีก3ชั่วโมงก็จะ reset เอาไว้ถมมาอีกรอบหนึ่งนี่ฮะคนนี้นี่คือเป็นปัญหาของกิวผมจริงๆนะคือเขามีสัตว์แดงแล้วก็คือทีมเขาค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะอันนี้คือกันไป6ครั้งเลยคือตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้ผมนะฮะเพื่อที่จะเก็บเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหลือแค่วาลเดอร์ตัวเดียวนะคือที่ผมเนี่ยคุยกันว่าคนเนี่ยตอนแรกอะที่สู้ไปใช่ไหมก็แบบตายไปแค่2ตัวอะไรเงี้ยคือมันเหลือเศษอยู่เหลือวาลเดอร์กับเซอินซึ่ง2ตัวนี้แม่งเก่งมากอยู่แล้วนะถ้าเกิดเราจะเอาทีม3ไปเก็บเนี่ยเผลอๆเราเก็บไม่ได้ครับผมก็เลยต้องจ่ายทีม3ไปนะครับจะสังเกตได้ว่ากิวผมเห็นไหมครับดูดิเขาจ่ายทีม3ไปรัวๆฮะซึ่งสู้ไม่ได้ครับสู้วาลเดอร์ตัวเดียวไม่ได้ครับผมก็เลยต้องจ่ายทีม3ของผมเพื่อที่จะไปจัดการเขานะฮะผมจะเปิดให้ดูคือทีม3ของผมนี่ผมบอกเลยว่าจัดเต็ม จัดเต็มมากๆนี่เห็นไหมคือเขาเหลือวาลเดอร์แค่ตัวเดียวนะ ผมนี่ต้องจ่ายนี่เลยครับผม มาครับติด CC ติด stun 100%แล้วทีมผมเนี่ยจะมีตัวล้าง buff 2ตัวนะฮะ นี่ครับ เมลคีล้างได้นะแล้วก็ไอรีนล้างแม่ก็ล้างได้ คือประมาทไม่ได้ครับผมต้องจ่ายทีม3ไปเลยเพราะว่าสัตว์แดงบวกแม่งแบบพอเริ่มมาปุ๊บมันฮิวเต็มหลอดอะ
死の運命を受け入れろ。
เนี่ยหล่อเท่เป็นไงตัวหลักของทีม3เรานี่เขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาแบบไม่ได้แตะไม่ได้ต้องอะไรเลยเพราะว่าเราแบบ stun รัวๆไงนี่คือ stun แบบ 100% เลยนะสำหรับเมลคีแล้วก็มีล้าง buff ด้วยไอรีนแม่ด้วยนะฮะเอาไว้ล้าง buff ไอรีนลูกมาไอรีนสาวกับไอรีนแม่มา combo กันเลยนะฮะ <laughs> แบบว่ายังโหดจากนั้นเนี่ยกิวผมเนี่ยก็ได้นัวเนียนัวเนียแล้วก็เข้าไปได้ปราสาทในนะครับผมพอปราสาทในปุ๊บเนี่ยผมได้บอกกับคนในกิวเลยนะว่าผมจะใช้ทีม2ผมเพราะว่าผมมี3ไม้ใช่ไหมผมใช้ทีม3ทีมที่อ่อนที่สุดของผมไปละทีนี้เนี่ยผมจะใช้ทีมกลางๆของผมจัดการกับ squad 378นะครับผมเพราะว่าพลังของเขากับผมเนี่ยมันเท่าๆกันนะครับผมนี่ครับผมจะเปิดให้ดูแล้วผมชนะมาได้นะเห็นไหมเพราะว่าตรงนี้มันเขียน victory ละทีมรองผมนี่บอกเลยนะไม่ธรรมดาเหมือนกัน มาเดี๋ยวครับผมนี่ผมที่ผมเอาเดลโลนมาเพราะว่าเอาไว้ล้วงแคร์โดยเฉพาะนะ เพราะแคร์มันแบบมันเลงอะถ้าเกิดไม่มีตัวล้วงคือแคร์มันฟรีแล้วมันแบบ มันยากครับ ตอนนี้ครับนัวเนียครับตอนนี้คือคนในกิลด์เขาก็เป็นห่วงเหมือนกันนะว่าแบบจะโดนวาลเดอร์รวบตายหมดทีมอะไรเงี้ยแต่แบบเราต้องเชื่อมั่นดิต้องเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์เดลโลนเกิดมาครับกระโดดไปล้วงแคร์ปั๊บสวยนี่คือทอนล้วงแคร์ได้คือยิ้มเลยนะยิ้มเลย เรียบร้อยครับคราวนี้ดูดิ ดูคือตีไวมากอ่ะ <laughs> คือตีไวมากอ่ะหมิงเกิดมาอีกชีวิตหมิงเกิดมาอีกชีวิตก็ไม่รอดครับผมเจอเดียวโลนผมสับหัวแตกทีม2ผมก็ ชนะเขาได้ในดาบเดียวนะผมว่าค่อนข้างโอเคเลยทีม2ของผมตอนนี้เนี่ยผมเหลือไม้หนึ่งก็คือไม้หลักนะครับผมไม้หลักซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าผมจะเอาไปตีใครเฮ้ยเขาตีมาอีกไม้หนึ่งว่ะกำลังตีคุณมันเหงาอยู่โอเคเจอตีแตกละถ้าเกิดมันขึ้นนี้คือตีแตกแล้วนะแต่อันนี้มันจะอัปเดตช้าหน่อยโอเคตอนนี้แต้มเขาก็ทิ้งห่างไปอีกนะห่างที่ประมาณ500ประมาณนั้นแหละเนาะทีนี้ก็ รอเวลาครับผมรอเวลาเดี๋ยวเราจะมาอัดต่อนะครับตอนที่ผมอัดตอนเนี้ยคือ4โมงเย็นนะฮะ4โมงครึ่งก็อีก3ชั่วโมงก็ประมาณทุ่มหนึ่งก็จะมาบุกปราสาทอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าเผื่อแบบเขาอาจจะใช้เหรียญแผนของเขาคือเขาบุกมา2อันใช่ไหมบ้านผมพังมาละกำแพงอ่ะพังแล้วก็เขามาบุกที่ข้างบนซึ่งผมเนี่ยกันไม่ได้สักไม้เลย คนอื่นดูดิเขามีแบบป้องกันโล่หนึ่ง2โล่3โล่โอ้โหดูผมแม่ง ตัวถ่วงรู้สึกเป็นตัวถ่วงมากเลยแล้วเขาก็มาบุกที่ป้อมในคือเขาเอาแตกเลยนะฮะเห็นไหมคือกันได้ทีนึงก็แบบให้คนมาซ้ำเลยซึ่งกิวผมเนี่ยจะไม่ทำอย่างนั้นครับกิวผมจะเหลือไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะเก็บเหรียญเอาไว้ถมรอบ2ซึ่งถ้าเกิดเราถมเข้าไปได้ใช่ไหมแน่นอนว่าไอ้2รั้วเนี่ยแม่งเหนื่อยมากในการที่จะถมเข้าไปแต่ถ้าเกิดถมเข้าไปได้แล้วเข้าไปเก็บที่เหลือเนี่ยแต่ผมคิดว่าถ้าเขาเล่นแบบนี้ผมว่าเขาก็เล่นเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดรอบ2อ่ะเขาถมเข้ามาไม่ได้เนี่ยเขาจะเป็นปัญหาแต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะได้แหละเขาน่าจะถมเข้ามาได้แต่ว่าเขาไม่น่าจะพังป้อมแม่ได้ในความคิดของผมนะป้อมแม่เขาน่าจะพังไม่ได้เขาน่าจะเหรียญไม่พอเพราะว่ารอบแรกเนี่ยเขาใช้แบบไปครึ่งหนึ่งเลย90ก็คือเขาใช้ไป45เลยนะฮะแต่ต้องมารอดูกันอีกรอบนะฮะแต่ถามว่ากิวเขาวอลโหดไหมถือว่าโหดมากๆครับโอ้โหผมบอกเลยว่ารอบนี้ตึงมากๆครับโอเคเดี๋ยวอีก3ชั่วโมงผมจะมาอัดต่อนะดูดิเหลือเวลาวอลอีก15ชั่วโมงผมบอกเลยว่าค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล วอจบตี 5ก็เคยมาแล้วนะฮะตอนที่เจอกับอาร์เทเลียนะฮะกิวนั้นก็โหดมากๆเหมือนกันครับผมกิวผมนี่กว่าชนะได้ก็ลุกขึ้นมาตีกันตี 5นะ6โมงเช้าโอเคเดี๋ยวตอนรอบ2นะฮะรั้วรีเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบครับผมว่าจะเป็นยังไง โอเคครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเติมเกมราคาถูกนะฮะถูกกว่าเติมเองแน่นอนเนี่ยสามารถไปเติมกันได้ที่ยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับผมร้านนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเติมประจำตอนนี้คือเป็นลูกค้าประจำเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยได้เปรียบเทียบจากหลายๆร้านเนี่ยร้านนี้ก็เป็นร้านที่ให้ราคาถูกมากๆร้านหนึ่งเลยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจากช่องจารเจนะครับมาครับผมตอนนี้ก็ผมอัดคลิปเนี่ยประมาณเที่ยงคืนนะฮะตอนนี้ guild war เรายังดูเดือดครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งลงจาก stream เลยแล้วผมก็มาอัดคลิปต่อเลยนะมาดูสถานการณ์ guild war กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนี่ครับผมอีก7ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยผมตีครบ3ไม้ไปที่เรียบร้อยนะครับผมเข้าไปดูนะสถานการณ์ตอนนี้คือกิลผมเนี่ยคะแนนยังตามอยู่นะครับคะแนนยังตามอยู่60นะครับแต่ว่าเหรียญเนี่ยยังเหลืออยู่นะครับเพราะว่ากิลผมเนี่ยบอกเลยว่าแบ่งกันตีบ้านแบบค่อนข้างมีแบบแผนก็ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับหลังจากที่รั้วรีเสร็จใช่ไหมครับกิลผมก็ได้แบบทะลวงรั้วนี้แล้วก็ทะลวงรั้วนี้ครับผมจากนั้นก็มาทะลวงอันนี้ที่เราเก็บเอาไว้นะครับคนที่เป็นหัวบ้านนะครับที่เราเก็บเอาไว้ตอนแรกนะแล้วก็มาทะลวงบ้านนี้ต่อครับผมแต่ว่าอันนี้ครับบ้านหลักข้างบนสุดเนี่ยคือกิลผมเนี่ยจะไม่ได้ตีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตีเนี่ยแน่นอนว่าจะเสียไม้คิดว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วคิดว่าน่าจะไม่คุ้มกับคะแนนที่ได้นะก็จะรอ นี่ครับรออีก6ชั่วโมงเราจะมาตีกันต่อนะฮะก็คือมาเก็บคะแนนกับรั้วอะไรพวกนี้นะตอนนี้เที่ยงคืนใช่ไหมอีก6ชั่วโมงรั้วจะรีแน่นอนครับว่าตี 5 6โมงเช้า <laughs> คือ war guild เนี่ย6โมงเช้านะครับผมสำหรับผมเนี่ยผมได้ PK กับใครใช่ไหมผมได้ไปตีบ้านไหนคือหัวกิวอ่ะเขาให้ผมเลือกนะครับว่าจะตีคุณคนนี้นะฮะพลัง 202,000 กับคุณคนนี้แกนดาพาอะไรเนี่ยผมก็เลือกตีคนนี้ครับผมเพราะว่าดูจากทีมแล้วเนี่ยทีมผมน่าจะเป็นต่อนะก็เลยเลือกสู้กับคนนี้ครับซึ่งพลังจะมากกว่าคนนี้500นั่นเองเดี๋ยวผมจะไปเปิดสถิติให้ดูนะครับถ้าเกิดน้องๆเห็นตรงนี้เนี่ยน่าจะพอรู้แล้วว่าผมชนะมาได้ไปดูกันเลยนะครับผมฝั่งนั้นเขาไม่มีแทงนะ เขาแบบเป็นทีมล้วงเลยแต่ทีมผมก็จะมีแทง มาปุ๊บจังหวะทีมผมเนี่ยรวบสวยนะรวบมาได้3คนเลยนะฮะคือทีมนั้นเนี่ยเขาอยู่ในวง skill ผมแล้วดูดิทีมเขาคือติด CC คือยืนนิ่งเลยนะคือยืนนิ่งเลยนะทีมผมก็แบบค่อนข้างฟรีเลยตอนนี้คือหมิงผมก็ skill ฟรีโอ้โหคริสก็ชิวๆเลย แต่ว่าครับ มันจะมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นครับคือตอนนี้เซอินเขาตายแล้วเกิดมาใหม่นะครับแล้วแบบดูไอรีนสาวเกิดมาแล้วแบบ combo ดูดิ combo โคตรแรงอ่ะคือ combo ตีระเบิดสายฟ้าคือโอ้โหยืนนิ่งครับคือทีมผมคือตายหมดตายหมดตายหมดจริงๆ ตายหมดจริงๆเหลือแค่วาลเดอร์ตัวเดียวครับวาลเดอร์ตายครับ1-3ครับยังไงวาลเดอร์เกิดมา hook shot มาครับผมแล้วใส่อมตะครับ วาลเดอร์ครับ 1-3 ก็บอยัน วาลเดอร์บอกไหวอยู่แล้วชิวๆเรียบร้อยครับผมชนะมาได้แบบเกือบแพ้ครับคนในกิลนี่แบบโอ้โห ลุ้นตัวโก่งกันตามๆกันเลยนะคือกิลผมเนี่ยเขาเรียกว่าเก็บข้อมูลตลอดนะครับว่าแบบฝั่งนั้นใครตีไปกี่ไม้แล้วอะไรยังไงนะฮะทำให้แบบวางแผนในการตีครั้งต่อไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะตอนเช้า6โมงเช้าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับว่ากิลผมเนี่ยจะตีและทำให้คะแนนเนี่ยฉีกจากบ้านเขาได้มากแค่ไหนนะฮะแต่ถ้าเกิดดูแบบนี้เนี่ยคะแนนเขานำก็จริงนะแต่เขาเหลือ10ไม้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ10ไม้เนี่ยเขาเก่งแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูในกิลนะครับว่าเขาจะส่งตารางมาแบบว่าคนที่เหลือ10ไม้เนี่ยพลังในการตีเขาแค่ไหนนะฮะแต่ว่า28ไม้ของเราเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างเยอะค่อนข้างได้เปรียบมากกว่านะครับนี่ครับก็คือสถานการณ์คร่าวๆนะฮะของประมาณช่วงเย็นๆนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันตอนเช้าต่อนะครับว่า guild war จะเป็นยังไงไป warp ไปเลย
โอเคครับผมตอนนี้ก็ เวลา6โมงเช้านะครับผมก็อาจจะไม่ได้พูดเสียงดังมากเพราะว่าเพิ่งตื่นแล้วแบบยังงัวเงียอยู่เลยแต่ว่าต้องรีบมาอัดคลิปนะครับเพราะว่า war guild war ครั้งนี้คือมันเดือดมากๆครับคือในไลน์ผมนี่เด้งไม่หยุดนะฮะนี่ครับดูเวลา 6:46 น.นะครับเรามาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้กันหน่อยนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเคตอนนี้กิลผมนะครับเหลือ6ไม้นะอุ้ยคะแนนนำแล้วตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 9,620 นะครับส่วนทีมนั้นเนี่ยอยู่ที่ 8,320 เท่านั้นเองครับผมเฮ้ยสังเกตได้ว่าเพิ่งตีปราสาทในพังเลยถ้าเกิดผมแบบว่ามีพูดแบบงงเงียงเงียหรือว่ากงกงยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเพิ่งตื่นจริงๆครับฟังจากน้ำเสียงก็เพิ่งตื่น ก็กิวผมเนี่ยตีน่าจะตี2คนนี้นะครับคนที่ชื่อ N Trapper นะครับกับคนที่ชื่อว่าอะไรเนี่ย SKD ปาปุปาปุอะไรนั่นแหละตามนั้นเลย โอเคเรามาดูบันทึกการโจมตีหน่อยนะครับผมก็โอ้นี่เขาตื่นมาตีกันตั้งแต่เช้าเลยเหรอเนี่ยดูดิสังเกตได้ว่าเขาแบบตีทั้งหมด 1 2 3 4นะใช้4ครั้งในการโจมตีนะครับผมสำหรับคุณ N Trapper เนี่ยมาดูไม้สุดท้ายในการตีหน่อยสิมาดูคุณ d a b b i t หน่อยฮะตี N Trapper ครับสถานการณ์เป็นยังไงเหลือ2คนครับ เหลือ2คนก็น่าจะแตกนะแต่ Wilder นี่แม่งอยู่ครบทุกไฟจริงๆนะ โอ้โหครับมาล้วงหลังแบบนี้ ผมว่า N Trapper ก็ไม่น่ารอดแล้วแหละ โอเคครับแค่ตายไปแล้ว แค่ตายเกิดมาชีวิตที่2เกิดมาชีวิตที่2ก็ไม่ไหวครับผม แล้วก็นี่ครับคนที่เกิดมาอาจจะพลิกสถานการณ์ได้คือ Wilder เห็นไหมดูดิจังหวะฮุกอะไรพวกนี้ AOE เขาหนักมากครับแต่ว่าเหลือเยอะกว่าย่อมได้เปรียบเสมอฮะ โอ้โหสวยได้คะแนนมาเท่าไหร่ฮะนะขอดูหน่อยได้คะแนนมาอีก130คะแนนหวานๆเลยแล้วก็คนที่กิวผมตีเพิ่มขึ้นก็คือคนนี้นะคนที่เป็นหัวบ้านในครับแล้วผมขอดูก่อนคนที่เป็นหัวบ้านในเนี่ยถูกเปิดโดยคุณพ่อนะฮะ Daddy Knight ครับขอดูหน่อยครับ70คะแนนครับได้มา70คะแนนแต่เหมือนคุณพ่อ Daddy Knight จะแพ้นะ โอ้ไม่ธรรมดาอยู่นะฮะ รูดี้แสงครับรูดี้แสงพุ่งไปชนก่อนครับแต่โดนวาลเดอร์รวบอีกแล้วครับคือเป็นปัญหาจริงๆนะ อุ้ย ยังไง จังหวะนี้ สไปซ์ใช้อมตะ4อัน รู้เลยนะครับว่าสไปซ์ใช้อมตะ4อันดูดิทีเดียวทีเดียวหายหมด แต่โดนรวบอีกแล้วครับโดนรวบอีกแล้วยังไงฆ่าเซอินได้ตัวหนึ่ง ฆ่าเซอินได้ตัวหนึ่งเหลือ3ตัวครับ โอ้โหคุณพ่อแสบเหมือนกันนะเนี่ยใส่สไปซ์อมตะ3อันเพราะว่าผมรู้ได้เลยนะครับเพราะว่าอมตะ3อันเนี่ยเวลาที่อมตะเด้งปุ๊บเนี่ย ulti เขาจะมาพอดีนะฮะเมื่อกี้คือถ้าเกิดใส่อมตะ3อันเนี่ย ulti มันจะเต็ม 100% พอดีนะครับแล้วก็คนที่ชื่อคุณลาทัชนะครับก็จัดการปิดไปได้นะผมขอมาดูหน่อยแล้วกันดูไม้สุดท้ายเลยโอเคเหลือวาลเดอร์คนเดียวครับ <laughs> เดี๋ยวนะ มีตัวนี้ด้วยโอ้มีตัวนี้ด้วยตัวลงดันที่ดีที่สุดในยุคนี้ โอเคน่าจะเรียบร้อยนะฮะเหลือแค่ตัวเดียวไม่น่าจะไหว เกิดมาฮุกอีกรอบ ฮุกมาก็ไม่ทันนะฮะ เรียบร้อยครับหัวบ้านแตกหัวบ้านแตกนี่จะเสียคะแนนเยอะนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่ากิลผมเนี่ยเขาเก็บไว้แล้วได้มาอีก190คะแนนครับฝั่งนั้นก็เหลือแค่2ไม้นะไม่กล้าตีละฝั่งนั้นไม่กล้าตีละเราก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยตอน6โมงเช้านี่ใช่ไหมครับก็รั้วรีครับตอนนี้กิลผมก็พยายามเก็บแต้มกับรั้วที่รีเสร็จแล้วนะแต่อันนี้ตีไม่แตกนะวืดเพราะว่ากิลผมตอนนี้ก็น่าจะเหลือไม้ที่แบบว่าไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นนะเนาะนี่ครับ ตีวิชวลไปแล้วก็เลยอ่านถูกไหมเนี่ยแล้วก็ตีซิมมี่ครับแต่ว่าซิมมี่เนี่ยสัตว์แดงบวกนะฮะถ้าจะเอาเขาลงเนี่ยผมบอกเลยว่ายากมากๆครับเหลือ6ไม้สุดท้ายนะฮะคือจะตีเก็บแต้มคนที่แต้มเขาแบบพลังต่อสู้เขาอาจจะไม่ได้เยอะนะฮะก็คือเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดก็ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยฝั่งนั้นเขาเหลือแค่2ไม้สุดท้ายเนี่ยเขาไม่น่าจะเอาคุณแก๊สลงมั้งผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะเอาไม่น่าจะเอาลงนะฮะอีก2ไม้เขาน่าจะได้คะแนนเพิ่มอีกไม่ถึง100อ่ะเขาน่าจะจบที่อย่างมากก็ 8,400 นะฮะคิดว่านี่ครับเอาคุณหมู3ชั้นไม่ลงแน่ๆฮะแล้วบ้านล่างอ๋อถ้าเกิดเขาจะเก็บแต้มเขาก็ไม่น่าจะตีไข่เข้าแหละเพราะว่า2ไม้สุดท้ายเขาน่าจะแบบไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะฮะโอเคมาดูกิวผมตอนนี้หน่อยโอเคเมื่อกี้เนี่ยคุณหมู3ชั้นตีซิมมี่นะแต่ว่าแพ้นะฮะมาดูซาโต้มาไซกวย <laughs> ชื่ออะไรวะ มาดูครับรู้สึกว่าจะชนะด้วยนะโอเคเหลือ3คนนะครับฝั่งนั้นเหลือ3คน มาครับรูดี้แสงเปิดก่อนตามสเต็ปครับอุ้ยหายไปเลยหายไปเลยหรือเปล่า โอ้ยรูดี้แสงรูดี้แสงตัวตึงตัวตึงพระนครศรีอยุธยาเกิดมาอีกรอบครับสำหรับเซอินแล้วเซอินก็แตกครับผมแคร์ครับแคร์เกิดมาก็เป็นเป้านิ่งครับแคร์ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะถ้าเกิดเหลือตัวเดียว โอ้โหสวยงามครับผมได้คะแนนมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ได้คะแนนมาเพิ่มอีก110คะแนนครับผมสวยตอนนี้เท่ากับว่ากิลผมน่าจะเหลือ5แล้วอะคะแนนน่าจะถึง 10,000 หรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะฮะแต่อาจจะมีความเป็นไปได้นะฮะอาจจะถึงอาจจะซ้ำซิมมี่หรือเปล่าแต่น่าจะซ้ำยากนะเพราะว่ามีสัตว์แดงบวกเนี่ยเวลาเริ่มเกมไปรูก็ฮิวเลือดก็จะกลับเต็มหลอดหมดทุกคนนะฮะเรียบร้อยตรงนี้แตกหมดผมไม่รู้ว่าตอนนี้ทีมผมเขาจะตีตัวไหนต่อนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามสถานการณ์ตอนนาทีสุดท้ายนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอเคครับผมสวัสดีเวลาใกล้8โมงเช้าครับผมตอนนี้ guild war น่าจะจบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือ guild war เนี่ยมันจะจบตอนประมาณ8โมงเช้านะครับเหลืออีก2นาทีเท่านั้นนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมก็กิลผมเนี่ยได้ใช้ดาบทั้งหมดตีเป็นที่เรียบร้อยครับดาบสุดท้ายเนี่ยเอามาถมที่คุณซิมมี่นะฮะแล้วก็ซิมมี่ก็แตกเป็นที่เรียบร้อยครับผมจบที่คะแนน 9,900 นะครับไม่ถึงหมื่นนะปกติถ้าเกิดเจอกิลที่แบบว่าไม่ค่อยตึงมือมากกิลผมเนี่ยสามารถปั๊มคะแนนได้แบบหมื่น 15,000 16,000 17,000เลยนะฮะ แต่ว่าเจอกิลชามี่นี่ซึ่งเป็นกิลที่เก่งมากๆเลยครับผมก็ได้ประมาณแค่นี้ก็ถือว่าโหดแล้วครับฝั่งนั้นยังเหลืออีกไม้หนึ่งนะเนี่ยตอนนี้เหลืออีก1นาที15วินะดูดิเหลือ47วินาทีสุดท้ายครับเดี๋ยวเรามาดูสรุปผลคะแนนทั้งหมดนะครับผมว่าเราจะได้ไอเทมอะไรยังไงนะ39วิสุดท้ายก็จะมาดูว่ากิลผมเนี่ยจะขึ้นอันดับที่1เลยไหมก็ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยชนะกิลชามี่ได้ก็น่าจะการันตีที่1ชัวร์ๆแล้วนะครับผมถ้าเกิดเจอกับกิลนี้ก็ผมคิดว่าไม่น่าจะตึงมากเท่ากับเจอกิลชามี่นะเนี่ยครับ เฮ้ยกิลของแป้งสามป่องนี่ว่าเฮ้ยกิลของแป้งสามป่องอยู่อันดับ5นะอาจจะมีโอกาสเจอกันนะฮะในรอบหน้า โอเค ขอดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ guild war จบหรือยังอีก10วิสุดท้ายครับผมโอเค-1แล้วก็เรียบร้อยครับผมสิ้นสุดระยะเวลาทำการต่อสู้สงครามกิลแล้วย้ายไปยังเมนูสงครามโอเค เรียบร้อยครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมวลผลนะก็กิลผมก็น่าจะชนะแล้วแหละ ก็ตอนนี้คือคนในกิลนี่บอกเลยว่าค่อนข้างเหนื่อยกันมากๆครับ บางคนนี่ยังไม่ได้นอนเลยนะหัวกิลนี่ยังไม่ได้นอนเลยนะตื่นมาทำ Excel ตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนนะฮะโอเคครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะเพราะว่าผมเนี่ยก็ลุ้นตามนะนอนก็ไม่ค่อยหลับเลยนะลุ้นตามว่าแบบกิลเราจะชนะไหมอะไรยังไงนะครับผมก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ